สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคลิปนี้ผมมา พาพวกเรามาอยู่ที่หน้าร้านกระยาสารทโคราชนะครับ หอมหวานมันอร่อยนี่เป็นราคาส่งจากโรงงาน เรามาดูดีกว่าว่าของเขามีอะไรบ้างกระยาสารทนี่เขามาเขามาเองเลยนะโรงงานเขามาเองเลย
จากโรงงานเลยครับ
จากโรงงานเลยใช่ไหมครับ แล้ว
โรงงาน
แล้วพูดถึงเราตรงนี้เรามาขายวันไหนบ้างอะ
โรงงานผลิต มาทุกวันเลยขายทุกวันเป็นราคาส่งเลยครับ
อ๋อ
ชิ้นเล็กชิ้นเล็กยี่สิบบาท
มีมี อ่า
ชิ้นใหญ่สามสิบห้าบาท
อันนี้อันนี้คือ ส่งยี่สิบบาทใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วแล้วเขาไปขายได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ปกติขายสามสิบ ด้านนอกข้างนอกใช่
เหรอ โอ้นี่นี่เราส่งยี่สิบบาท
ราราคาชนโรงงานเลยยี่สิบบาท
อุ้ยเราเราคนขายก็ได้สิบบาทง่ายๆเลยเนอะ
ใช่ครับ
ผมพูดถึงงานงานกาชาดที่ผ่านมาน่าเอาไปตั้งขายเนอะ
ชิ้นใหญ่ปกติข้างนอกสี่สิบห้าบาท
ครับ
ที่นี่สามสิบห้าบาทครับ
กำไรสิบบาทเหมือนกันอีก
ใช่ครับ
โอ้ มีมีไอไอสีเขียวเขียวนี่เขาเรียกอะไรนะ
ใบเตยครับ
อ๋อเป็นใบเตย
กลิ่นใบเตย
เป็นกลิ่นใบเตยแล้วแล้วไอเนี่ย
กลิ่นน้ำตาลรสดั้งเดิม
โอ้อันนี้สามสิบห้าบาทจริงเหรอโอ้โหเท่ากับฝาบ้านเลยเนอะ
ใช่ครับ อิ่มอิ่มครับ
จริงเนอะกินได้ทั้งบ้านเลยอ่ะ
ทาน ทานไม่หมดแล้วครับชิ้นหนึ่ง
คือคือซื้อไปห่อหนึ่งคือขับรถไปคือค่อยๆกินไปเนอะยามง่วงยามยามเหงาอย่างเงี้ยยี่สิบบาทอะกินได้สบายเพลินๆเลย
ครับใช่ครับ
แล้วมันมีมีทั้งหมดกี่รสนะ
มีสองรส
มีสองรสแล้วก็มีขนาดก็คือสองไซส์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือมีมีไซส์มีไซส์ยี่สิบบาท ก็คือแบบนี้ นี่ ยี่สิบบาท กับไซส์ สามสิบห้าบาท นี่ ดูดิ ใหญ่มากอ่ะ นี่เดี๋ยวเราดูนี่ <laughs> ใหญ่ใหญ่กว่าหน้าผมอีก ดูดูดูเนี่ยเท่าอกอ่ะเท่าอกอ่ะ นี่เต็มอกเลยเห็นไหม นี่ เต็มอกเลย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่จริงใหญ่จริง นี่ กระยาสารทอันนี้สามสิบห้าบาทนะ ผมว่าผมว่าไปขาย
สวัสดีครับ
ไปไปขายห้าสิบยังขายได้เลยเชื่อไหม
ขายได้ครับขอบคุณครับ
เนอะ ห้าสิบก็ยังขายได้เนี่ย
สี่สิบห้าจะออกเร็ว
เออพูดถึงอันเนี้ยมันอยู่ข้างนอกได้ได้กี่วันกี่เดือนนะ
อย่างต่ำสามเดือนครับ
วางไว้ข้างนอกไม่ต้องจะใส่ตู้เย็นเลยใช่ไหม
ใช่ครับใส่ตู้เย็นจะแข็งจะออก
อ๋อ อ๋อใส่ตู้เย็นจะแข็งใช่ไหม แล้วแล้วมันมียากันหมุงกันบูดอะไรไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
ผ่านการอบมาอย่างดี
ผ่านการอบมาอย่างดีโอ้
ผ่านความร้อนมา
และไอ้เม็ดเม็ดข้าวนี่เขาเรียกว่าเป็นข้าวอะไรครับ
เป็นข้าวพอง
เป็นข้าวพอง
ข้าวพองมีงามีถั่ว
ข้าวพองเนี่ยมันมามาจากอะไรมาจากข้าวเจ้าป่ะ
มีมะพร้าว
หรือข้าวเหนียว
น่าจะเป็นข้าวเจ้านะ
เหรออ๋อเป็นข้าวพองเนอะก็คือข้าวมาทอดอะเนอะแล้วก็มามามาใส่น้ำตาลมาปรุงรส
ใช่ ใช่ครับ
แล้วไอ้ส่วนไอ้ไอ้ที่มันเป็นน้ำตาลแผ่นๆนี่เขาเรียกอะไรอะ
มะพร้าวครับ
อ๋อใส่มะพร้าวด้วย
ใช่
เห็นไหมล่ะถึงว่ามันหอมอ่ะ ถึงว่ามันหอมเมื่อกี้ผมกินแล้วผมว่ามันอร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยจริงๆคือมันคือที่สำคัญที่สุดเนี่ย
ครับ ยิ่งถ้าเป็นสีเขียวจะหอมกลิ่นใบเตยเลยครับ
เหรอเอาเอามาเอามาสักหน่อยสิลองชิมดูหน่อยสิอ่า หาเรื่องหาเรื่องให้เขาเสีย แกะของอีกแล้ว ไม่อยากจะบอกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ผมกินแล้ว ผมว่ามันอร่อย ที่สำคัญมันก็คือคือคน
แกะให้ชิมเลย
คนคนที่เป็นแบบคนที่เป็นผู้ใหญ่อ่ะ ผมว่าเขากินง่ายเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ากระยาสารททั่วไป มันจะแบบ มันจะเหนียวเหนียวไงแต่อันเนี้ยมันจะพองๆนี่มันจะพองๆคนมีอายุอะไรกินง่าย
ชิมดูได้ ใบเตยครับ
อืมเห็นไหม คือมัน มันจะแบบพองๆแล้วมันก็จะนิ่มๆคือผู้ใหญ่กินง่าย
อากาศเย็นก็จะเหนียว
ผู้สูงอายุกินง่ายสบายเลย
ครับ ครับ
แล้วสำหรับคนที่สนใจจะเอาไปขายนะ
ครับ
ติดต่อได้ที่เบอร์ไหนอะ
มาที่ร้านพี่ญาได้เลย
อ๋อ ก็คือก็คือมาติดต่อได้ที่เนี่ยแหละ
ทุกวัน ใช่ครับขายทุกวันครับ
คือ ถ้าเกิดว่าอยากจะเอาไปขายเนาะ
ครับ
จำนวนเยอะๆมาติดต่อที่ที่ร้านพี่ญานี่แหละ
ใช่ครับ
เพราะเพราะร้านเนี่ยเขาอยู่ในโกดังพี่ญาคนลุม นี่ นี่
เปิดเปิดทุกวันครับขายทุกวัน
เปิดทุกวัน ขายทุกวัน
ตอนตอนนี้เปิดทุกวันแล้วครับ
เปิดทุกวันเลยใช่ไหม
ปกติจะปิดวันจันทร์วันหนึ่งหยุด
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้เปิดทุกวันแล้วครับ
อ๋อไม่หยุดแล้วใช่ไหม
ครับไม่ได้หยุดแล้วครับ
อ๋อนั่นไงโอ้เราเราก็แบบว่าไม่ได้มาตั้งนานเนอะ
ครับ
เราก็เราก็เกรงใจท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับ
ว่ากลัวว่าจะมาแต่ตลาดพี่ญากลัวว่าจะเบื่อกันแต่ที่ไหนได้ ลูกค้า
ตอนนี้
เลยเลยเลยไม่ได้อัปเดตเรื่องเรื่องราวต่างๆเลยอ๋อเปิดทุกวันแล้วปีใหม่หยุดกี่วันไหนบ้างรู้ไหม
ปีใหม่น่าจะหยุดตั้งแต่ สามสิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ
เปิดวันที่เท่าไหร่
น่าจะเปิดวันที่ห้า
วันที่ห้าใช่ไหมอ๋อหยุดวันที่ตั้งแต่สามสิบเอ็ด
วันสุดท้ายเปิดวันสุดท้ายสามสิบเอ็ด
เอาก็หยุดตั้งแต่วันที่หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
สี่
สี่เอาหยุดสี่วันเนาะเปิดวันที่ห้าโอเคก็คือปีใหม่ปีใหม่เปิดวันที่ห้าหยุดสี่วัน
ครับ
แล้วเรากลับโคราชไหม
กลับครับ
กลับเด้ออยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนอะโคราช
ครับ ปักธงชัยครับ
อ๋ออยู่ปักธงชัย โอเคก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะถ้าเกิดว่าสนใจ อยากทานกระยาสารทซื้อไปเป็นของฝากปีใหม่ก็ได้เนาะ
ครับ
ซื้อไปเป็นของของแบบว่าของของแจกอะสำหรับผู้ใหญ่ผมว่าเหมาะมากเลยอะ
เหมาะครับ
จะจะไม่โดนไม่โดนเอ็ดแน่นอนเลยว่ามึงจะฆ่ากูหรือไง
<laughs>
<laughs> เพราะอันนี้มันนิ่ม
สำหรับ ผู้สูงอายุ
จริงเนาะ
ฟันไม่ดีทานได้
ใช่เพราะเพราะเมื่อกี้ผมผมกินดูแล้วผมว่ามันนุ่มดี
ไม่แข็งไม่แข็ง
ใช่มันนุ่มแล้วก็ห่อใหญ่แล้วราคาไม่แพงด้วย
ครับ
ราคาแบบของดีแล้วถูกยังมีอยู่เนาะ นี่ยี่สิบบาทก็คือมีสองไซส์ ไซส์ขนาดนี้ นี่เราดูกับกับหน้าผมเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้ปิดหน้าเลยอ่า อันนี้ยี่สิบบาท ส่วนไอ้ไซส์สามสิบห้าบาทเนี่ย ปิดอกเลยนี่พวกเราดูอกอกผม นี่ โรงงานมาเอง โรงงานผลิตกระยาสารทโคราชราคาส่งมาเองนี่มีสองไซส์ แล้วก็หากินได้ที่ตลาดพี่ญาคนรุม
ครับ
มาทุกวันเดี๋ยวนี้วันจันทร์เขาก็ไม่หยุด
ถูก ถูกและอร่อยครับ
ใช่ถูกแล้วอร่อยอร่อยจริงๆรสชาติแบบไม่ไม่ได้หวานจัดเกินไปด้วย
ครับ
อืม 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 อืมโอเค
ขอบคุณครับ
ยังไงก็คลิปนี้เราก็สมควรกับเวลาเนาะงั้นผมลากันตรงนี้เลยเนาะฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ